สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ก็เชื่อว่าเช้าวันนี้นี่แฟนสิงห์บลูน่าจะชื่นมื่นครับ กับการได้ 3 คะแนนแรกในรอบ 7 เกมครับ หลังจากที่เอาชนะบอร์นมัธไปได้ 3-1 นะครับ ซึ่งรายละเอียดหลังเกม หรือว่าข่าวอื่นๆ อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมสรุปให้ในวันนี้ติดตามรับฟังได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่ม สิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ก็ฝากไปลองหาซื้อมาลองชิมกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทางด้าน Suzuki Swift GL Next ครับ Next to the Edge ครับ ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับ ก็ You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความห่วงใยบนท้องถนนนะครับ ใครดื่มก็ไม่ขับดีที่สุดนะฮะ ส่วนรายละเอียดรถยนต์เนี่ยสามารถหาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ไปว่ากันถึงเกมเมื่อวานนี้กันหน่อยครับ ก็เชลซีครับ ปลดล็อกได้สำเร็จครับ แฟรงค์แลมพาร์ดชนะเกมแรกของตัวเองได้นะครับ ก็เอาชนะไป 3-1 ครับ ขึ้นนำก่อนจากลูกโหม่งของกอนอร์กาลาเกอร์ นาทีที่ 9 ครับ ก่อนที่ทางแมทเทียสวิยานะครับ มาตีเสมอได้นาที 21 แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเชลซีมาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมครับ จากเบอร์โดเบเดชิลนาที 82 แล้วก็เจ้าฟิลิกนาที 86 นะครับ ก็เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพเนี่ยประตูเป็นเกป้าครับ แบ็คขวาก็ใช้ชาโลบาครับ ซ้ายเป็นชิลเวล แล้วก็เซนเตอร์เป็นเตียโกซิวากับเบอร์โดเบเดชิล กลางเนี่ยเอโกโลกองเต้ครับ เล่นกับเอนโซเฟอร์นันเดส แล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์ แนวรุกมีไคฮาแวสครับ มิเคโลมูดริก แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับ ก็ถือว่าพลิกโผพอสมควรนะสำหรับการจัดทัพของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ส่วนหลังเกมว่าอย่างไรกันบ้างครับ ก็ แลมพาร์ดพูดถึงชัยชนะในเกมนี้ครับ เขาบอกเรากลับมาได้จากช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายเกมติดต่อกัน มันเป็นปีที่ยากของเราครับ เรายังมีงานอีกมากให้ต้องทำ แต่ฟอร์มวันนี้และผลงานวันนี้ถือว่าดีจริงๆ เราสมควรชนะในเกมนี้ มันเป็นการก้าวไปข้างหน้าที่ดีสำหรับเด็กๆในทีม การทำงานหนักและกลับมาได้แบบนี้ ผมมีความสุขมากๆนะครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดพูดถึงสถานการณ์ของทีมที่ตอนนี้อยู่อันดับ 11 นะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณแพ้ 4 เกมในลีกในฐานะเชลซีเนี่ย ผู้คนจะจ้องมองและวิจารณ์คุณครับ เราเดินมาเข้ามาสู่สถานการณ์นี้เพื่อช่วยทีมครับ และคุณไม่สามารถควบคุมผลการแข่งขันได้ตลอด ในช่วงเวลาสั้นๆที่ไม่ค่อยได้มีการฝึกซ้อมมากนักคุณไม่สามารถควบคุมได้เป๊ะๆว่าอยากให้ทีมเป็นแบบไหนผมคิดว่าเกมรุกของเราดูคล้ายกับโครงสร้างที่ผมอยากให้ทีมเล่นในช่วงนี้ ผมดีใจครับที่เห็นมันแสดงออกมาแล้วในเกมนี้ ในระยะยาวแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับผมครับแต่เกี่ยวกับการที่สโมสรจะก้าวไปข้างหน้ายังไงและวันนี้คือวันที่เราได้ผลงานในแง่บวกบ้างแล้วนะครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดพูดถึงอาการบาดเจ็บของเบนชิลเวลนะครับเขาบอกว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงเราไม่รู้เลยว่ามันจะร้ายแรงขนาดไหนครับแต่ด้วยอาการที่แฮมสตริงในช่วงนี้ของฤดูกาลมันเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับเกมที่เหลือนะครับก็ดูแล้วถ้าแฮมสตริงนี่มีโอกาสครับที่เบนชิเวลอาจจะไม่ได้กลับมาอีกในฤดูกาลนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับก็แฟรงค์แลมพาร์ดพูดถึงนักเตะที่อายุน้อยๆในทีมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหน้าที่ของผมในตอนนี้คือพยายามให้เวลากับผู้เล่นเหล่านี้แต่เท่าที่มีตอนนี้ผมต้องทำงานร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆเพื่อทำแบบนั้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับแฟรงค์แลมพาร์ดพูดถึงมาดูเอเก้แล้วก็บาโดเบเดชิลครับเขาบอกว่าฟอร์มของโนนี่มาดูเอเก้ เมื่อวันอังคารเนี่ยทำให้เขาได้อยู่ในทีมในวันนี้เราทุกคนได้เห็นบาโดเบเดชิลในวันนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งก็หวังว่าเกมในนัดหน้าเนี่ยที่จะเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ก็หวังว่าทั้งมาดูเอเก้และบาโดเบเดชิลจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะเดียวกันครับโนนี่มาดูเอเก้ทำสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากที่สุดถึง21ครั้งซึ่งมากกว่าผู้เล่นทุกคน ของเชลซีเลยครับตลอดปี 2023 ทั้งที่เพิ่งลงเล่นไปแค่ 382 นาทีในปีนี้นะครับแต่เมื่อวานนี้บอลเนี่ยเทขึ้นไปทางแกก็เยอะเหมือนกันแล้วก็แกเป็นสายขี้เลี้ยงเหมือนกันนะแต่ว่าต้องชมว่าบอลแรกแกเร็วมากๆนะครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดครับก็ออกมาสัมภาษณ์ชื่นชมเตียโกซิลวาครับเขาบอกว่าต้องให้เครดิตกับเตียโกซิลวาในทุกๆมิติเลยครับเขาโคตรคลาสมีคลาสมากๆครับและฉลาดมากๆอาชีพของเขาบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วเขาดูแลร่างกายได้ยอดเยี่ยมมากครับ ผมตอนอายุ38นี่ไปเล่นเมเจอร์ลีกแล้วยิ่งคิดว่าการเป็นเซนเตอร์แบ็กใน Premier League นั้นเรียกร้องอะไรบ้างเขาต้องทุ่มเทการดูแลร่างกายขนาดไหน เขามีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมครับและมีความเป็นผู้ชนะอยู่เต็มเปี่ยมที่ผ่านมาเนี่ยมันคงทำให้เขาเจ็บปวด เพราะเขารู้สึกและต้องอยู่กับมันเขาคือตัวอย่างชั้นยอดให้เซนเตอร์แบ็กอายุน้อยได้เรียนรู้ ผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่าการชื่นชมและยกย่องเตียโกซิวาในทุกๆเรื่องนะครับเมื่อวานนี้นี่มีจังหวะเสียบสกัดสุดสวยเหมือนกันนะสำหรับทางเตียโกซิวานะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงานว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเก็บชัยชนะเพิ่มเป็น2เกมจากการคุมทีม21เกมหลังสุดจากการเอาชนะบอร์นมัธได้3-1นะครับ แล้วก็มีสถิติของเอนโซ เฟอร์นันเดสเมื่อวานนี้ครับก็แย่งบอลสำเร็จได้ถึง10ครั้งและจ่ายบอลยาวที่แม่นยำ11จาก13ครั้งซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในสนามนะครับก็เป็นนักเตะที่เล่นปิดทองหลังพระนะสำหรับทางเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ นอกจากนี้ครับมีบทสัมภาษณ์ของไรฮีม สเตอร์ลิงครับพูดถึงภาพรวมของทีมในตอนนี้ครับ ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในช่วงเวลาตกต่ำที่สุดในอาชีพของผมครับมันอาจจะฟังดูแปลกนะครับแต่มันก็เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญนะครับมันอาจจะเป็นการชนะมาอย่างต่อเนื่องอย่างสวยงามแล้วบางครั้งชีวิตก็โยนเรื่องเหล่านี้มาให้คุณมันเป็นความท้าทายที่ผมพร้อมเผชิญลุยใส่มันไม่แอบซ่อนจากปัญหา มันทำให้ตัวผมและพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นครับความท้าทายเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ในฟุตบอลครับรวมไปถึงในการใช้ชีวิตของเราด้วย มันสำคัญมากว่าเราจะจัดการสิ่งต่างๆอย่างไรเราจะกลับมาแข็งแกร่งได้อย่างไรนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับแฟรงค์ แลมพาร์ดเนี่ยขอบคุณแฟนเชลซีครับโดยกล่าวว่าพวกเขาวิเศษมากๆขอชื่นชมการสนับสนุนที่มีให้และได้มีการพูดคุยกันหลังจบเกมนี่คือเชลซีครับแฟนๆคุ้นชินกับความสำเร็จมาตลอดและต้องการให้ทีมประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ ขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับมาอัปเดตกันหน่อยว่าเมื่อคืนมีอะไรกันบ้าง Daily Mail ครับรายงานว่าเมสันเมาท์เนี่ยยังคงเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลอยู่เช่นเดิมนะครับ ขณะที่ Goal.com ครับบอกว่าคริสเตียนพูลิซิชอยู่บนม้านั่งสำรองโดยไม่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมที่ชนะบอร์นมัธ หลังจากเกมก่อนหน้านี้เนี่ยที่เชลซีแพ้อาร์เซนอลเขาไม่มีชื่ออยู่ในทีมด้วยซ้ำท่ามกลางกระแสว่านักเตะจะย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนะครับก็มีโอกาสสูงมากนะสำหรับพูลิซิชนะฮะ ขณะเดียวกันครับ Goal.com บอกว่าเชลซีเนี่ย ลังเลที่จะจ่ายค่าตัวมหาศาลของเจ้าฟิลิกตามที่แอตเลติโกมาดริดเรียกร้องครับแต่จะพยายามจะขอยืมตัวต่ออีก1ซีซั่นนะครับถ้ายืมตัวต่อนี่ก็บอกไว้เลยฮะว่าต้องเสียประมาณ18ล้านปอนด์นะครับเพราะว่าค่ายืมเจ้าฟิลิกอยู่ที่ประมาณนั้นนะฮะ ขณะเดียวกันครับแมตต์ลอก็ย้ำครับว่าเชลซีเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวอังเดรโอนาน่าไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้โดยนักเตะมีค่าตัวอยู่ที่40ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ปิดท้ายครับสื่อในสเปนอีกแล้วครับบอกว่า ราฟินญาเนี่ยน่าจะพิจารณาย้ายออกจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีทีมอย่างอาร์เซนอลนิวคาสเซิลและเชลซีต่างให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้นะครับแหมตอนนั้นนี่ให้ย้ายมาไม่ย้ายครับสุดท้ายสงสัยไม่ค่อยได้ลงเล่นครับเลยอยากย้ายสำหรับทางราฟินญานะครับอ่ะนี่คือข่าวทั้งหมดครับที่ผมรวบรวมมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับมีความเห็นหลังเกมว่าอย่างไรกันบ้างหลังจากที่เชลซีครับเอาชนะทางด้านบอร์นมัธได้ 3-1 นะครับซึ่งผลงานก็ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเดี๋ยวนัดหน้าเราจะเปิดบ้านเจอกับ Nottingham Forest ครับก็คิดว่าจะเก็บ3คะแนนได้ไหม ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับฟังและติดตามข่าวใน Blues Today ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ